วันอาทิตย์สีแดง สวัสดีมิตรรักแฟนคลับครับของผมเหมือนเดิมช่างใหม่ชัยนาทครับวันนี้พามาส่งงานเวฟ 125R ลูกค้าจากสระบุรีนะครับคันนี้ก็ ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยครับก็นานหน่อยแต่ก็สำเร็จรู้เรื่องมาได้ด้วยดีครับ ก็สภาพโดยรวมก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวจะขึ้นรูป ก่อนจัดสภาพให้ดูนะครับว่าเป็นสภาพไหนแล้วจัดสภาพมาแล้วก็ประมาณนี้ครับ คันนี้อาจจะไม่ได้บอกรายละเอียดอะไรมากมายครับมันก็เหมือนคันที่มันผ่านมานะครับแต่ว่าจะให้ดูรูปลักษณ์โดยรวมครับว่า จัดสภาพออกมาแล้วก็จะประมาณนี้ครับ คันนี้งบ 20,000 นิดนิดนิดจริงๆก็เป็นวันหวยออกด้วยเผื่อมีโชคมีลาภด้วยกันครับ ไง เดี๋ยวมา ได้เรียกกลับบ้าน ก็เหมือนเดิมครับสนใจก็ทักมาสอบถามพูดคุยก่อนได้ จัดให้นานแน่นอนไม่ต้องห่วง